พี่น้องเนาะมาแต่ให้แต่หน้าทางนี้ว้าโอ้โธ่อ่าหนทางกะเปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่เนาะเอากราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสู่ขู่สู่คนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะบ่าวจันก็ยังบ่ทันได้หวนคืนออกจากบ้านกระทิงพี่น้องเอ้ยเมืองอาจสะพรเนาะแขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะบ่าวจันกะได้มีโอกาสเข้ามาหาทางครอบครัวของน้องเดือนหรือว่าเอ้ยเวียงเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีห้างเลี้ยงเดียวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็นี่บ่าวจันเห็นคนพื้นคนไฟพี่น้องเอ้ยเนาะควันก็ลุกกุกกัวอยู่ทางนี้อ่าเสียงตัดไม้จวดเฉียดจวดเฉียดอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นครอบครัวของน้องนุ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวจันก็ยังบ่เคยสัมภาษณ์สอบถามน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะอ่ารู้สึกว่าทางบ่าวแสนเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นซื้อดินดอนตอนหญ้าแห่งนี้แหละให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นโอ้อ่าดีมกดีใจนำเราแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีดินดอนตอนหญ้าเป็นของตัวเองส่วนน้องนุ่งนี่ว่าจันก็ยังบ่ฮู้กกปลายสาเหตุเนาะอ่าว่าเพิ่นมาจากไสพี่น้องเอ้ยเป็นคนอ่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าเท่าที่แน่ๆนี่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยควันกลุ่มกุ้มอยู่นี่เนาะโมเมนต์ไฟไหม้หดเข่าแล้วแล้วจักล้อกันนี่พี่น้อง <laughs> ว้าโตเนาะอ่าหนึ่งอย่างเนาะนี่พี่น้องเอ้ยอ่าควันกลุกกุกกัวอยู่โอ้โดยเอ่อเบิ่งก่อนเด้อขออนุญาตอันเปิดเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะโอ้หวดเข่าพี่น้องเอ้ยป้าโมเมนต์ไฟไหม้หม้อแล้วไปจักอีหล่าเอ้ยเนาะ <laughs> เออเจ้าของเพิ่นไปใส่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเออไปเบิ่งก่อนรู้สึกว่าอยู่ผู้หัวสั่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปสั่งกลุ่มขมุมกันอยู่สองคนเนาะอ่าตัวอันนี้บ่พี่น้องเอ้ยบ่อนพักบ่อนเซาของเราเนาะอ่ามามื้อก่อนยังบ่ทันเห็นกระต๊อบหลังนี้พี่น้องเอ้ยเออสิแม่นหากะมาอยู่เนาะ <laughs> เออแม่นแม่นบ่แม่นน้องนุ่งบ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเฮ็ดหยังกันอยู่อันนี้
ตัดไม้
ตัดไม้
โดยเฮ็ดบักหัว
ว้าไม้แก่นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไม้แก่นไม้อันไม้ดอดไม้ร่อนเนาะ
โดย
ตัดเองเลย
โดย
ป้าโต <laughs> เออบ่มีอันเด็กเลยแบบจับสองคนบ่ มีแต่ข้างเดียวแบบนี้
โดย
ป้าโตคนไหลก่อนน้องนุงคนนี้บ่
โดย
แม่นบ่เจ้าบ่ชื่อนุง
โดย
อืมอันนี้ไผซะนี่
น้องเน
น้อง
เป็นเอื้อยลาว
อ๋อเป็นเอื้อยน้องนุงอื
โดย
มโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นหวดเข่าค่อนกุ้มกุ้มอยู่เมื่อกี้นี่เจ้าว่าให้ใหม่หวดเข่าแล้วไปจักอีละ เรียบร้อยเนาะเฮ็ดดีได้บัดนี้คือบ่ติง
ขาดแล้ว
<laughs> ขาดแล้วแต่มันคือบ่ติงเนาะอ่าผู้พี่น้องแฮงขนาดผู้โอ้ได้แล้วลักหนึงนี่เนาะ
โดย
โอ้โธ่โธ่เออพอก่อนพอก่อนซะเนาะอ่าต้องตัดนี่อีกแล้วนี่เนาะ
โดย
ต้องได้อีกสองท่อนผู้พี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้น้องล่าน้องน้อยบ่ลูกไผนี่
โดย ลูกลูกข่อย
ลูกเจ้าเอง
โดย
ป้าเดี๋ยวจักเดือนแล้วอันนี้
เจ็ดเดือน
บ่ยังบ่ฮอดปีเนาะผู้ชายคือผู้หญิงล่ะนี่
ผู้ชาย
บ่เท่าอีหยังเด้
เกม
เท่าเกม
โดย
สิแม่นใหญ่ขึ้นมาต้องดินเกมแน่เลยพี่เนาะ <laughs> เนาะ <laughs> บ่นางล่าเด้ซะ
ชื่อบ้อง
อืมไผเป็นไผทุนี้
น้องน้องลา
น้องล่าของอันนี่บ่
โดย
โอ้น้องนงเพิ่นน้องล่าของน้องนง
โดย
อืมจักคนไอ้เอ้ยน้องของซุมเจ้า
สี่คนดี
หนึ่งสองสามอีกผู้หนึ่งเนาะ
โดย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวอ๋อมันมียังครบเพิ่นละหั่นหมดหมด
อ้ายยังครบถูก มันจะสิหมด
อืมเดี๋ยวอุ้มเพิ่นเพิ่นเด้อเนาะคือบ่ให้นะบ่คำ <laughs> เออพากันนึ่งข้าวไปเบิ่งช่วยข้าวอยู่หั่นเนาะน้องนุ่งบ่เออบ่ได้เคยอันสัมภาษณ์น้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มาหาน้องเดือนเพิ่นก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะสุกแล้วบ่อีหล่าเบิ่งอยู่ห่า <laughs> อันนี้โอ้ยมันมันเหี่ยบ่นี่
อันมันนุ่ม
มันล่ม
โดยลันเหยียบพื้น
อืมเหยียบพื้นเลยล่มปิ้นท้องเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเออสุกแล้วสุกแล้วคนกลุ่มกุ้มพี่น้องเอ้ยหนึ่งเข่าแรงเนาะน้องเพิ่นโอ้ยบ่แม่นเตะด้วนพื้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อพากันฮุบเอาแม่นง่ายเมื่อกี้นี่ <laughs> โดยอันนี้เป็นบอนนอนเนาะ
โดย
พากันมานอนพี่แล้วบ่นี่
บ่ยังยังบ่ได้นอนเพราะว่ายังบ่มีไผอยู่
โอ้ย่านเลยเนาะกลางค่ำกลางคืนมาโอ้นึกว่ามานอนเป็นหมู่อันน้องเดือนเพิ่นยังอยู่เนาะ
โดย โดย
เอ้า <laughs> เอ
เอาเรือนนะเพิ่นนอนแล้วเพิ่นมีไผเด้
อ อืมอันนี้บ่มีฟืนมีไฟย่านเนาะ
โดย
ลูกบ่ลูกน้อย
โดย
ต้องเข้าไปนอนในบ้านเพิ่นบ่
โดย
ปา
ตอนแรกนึกว่าสินอนว่าคิดคักๆก็ย่าแล้วว่ามันยาก
ดโต อื
ยากลูก
ม
จะมาให้กลางคืนมันเอาอีกแล้ว
เอ้พ่อเพิ่นไปไสแล้วซะนี่
ปะกันเลย
เอ้าปากันแล้ว
โดย
อ้าวสร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ลูกคนเดียวนี่บ่เจ้าฮะ
สอง
อันนั้นบ่สบายดีน้องล่าเสื้อแดง
โดย สบายดี
โอ้ผู้หญิงผู้ชาย
โดย
เอ้าเป็นนี่ใดคือว่าปะกัน
เราเล่นยา
โอ้อันบ่จันขอโทษเด้ออันอันน้องชื่อจังไดก่อนนี่
ชื่อแน่
ชื่อน้องแน่
โดย
จักปีเลยก็
สาวสอง
ยี่สิบสองปี
สิฮอดสามแล้ว
โอ้ยี่สิบสองปีลูกสองคน
โดย
อ่าตอนนี้ก็เป็น แม่ฮ้างแล้วซะนี่เนาะ
โดย
โอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะปะกันโดนเติบแล้วบ่
ห้าก็ได้เดือนปลาย
อ่าแสดงว่าได้หมอนี่มาซะเนาะ
โดย
อ๋อคนในบ้านนี่บ่เพิ่น
โดย
อืมสร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ยอ่าดินหืดดินยาดินของมึนเมาแล้วเฮาก็ บ่มักแน่เนาะ
โดย
โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเยี่ยมมายามลูกอยู่บ่
บ่ เราไปมาเยี่ยมฉันเราไปเลยจอยแบบ
อืม จ้อยวับไปเลย
โดย
ตายซะพี่น้องเอ้ยใช้สะพอซุมเจ้าเด้บ่ได้มาบ่มื้อนี้
พ่อบ่สบาย
อยู่ เพิ่นอยู่เฮือน
อืมอยู่เฮือนเนาะ กินข้าวกับไปสัง
ก็ตำบักหุ่ง
แต่มังฮง
โด
<laughs> มื้อแลงเด้มื้อแลงมีหยังกินมื้อแลงนี่
ย ก็บ่รู้หยัง
อืมอันนี้เป็นดินของเจ้าเองนะบ่
โดย
ป้าไผซื้อให้
ตาอ้ายแสน
ทางไอ้แสนบ่
โดย
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เนาะ
โดย
ป้ากวงหอมส่ำใดล่ะนี่
นอนข้างห้อง
ลักแขน
อ่าแบบ ปันกันได้คนละครึ่งเลยบ่
โดย
โดย
ป้าคนละครึ่งหารครึ่งเลยอันกับอันครอบครัวน้องเดือนเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาแปรมาแปลนทางป่าเนาะอยู่นี่ อ่ามีแต่ต่ออันนั้นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอารถมาไทยนี่ก็ยันหัวคิดไปพุ่นแล้วนี่เนาะ <laughs> เออมีแต่ต่อเข่งๆซ้ำ
โดย
เนาะ อ่าโตได้ดินงามขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าต้องเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่ก่อนเนาะ
โดย โดย
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ย เออ <laughs> เป็นยังไงคือว่าเหยียบหัวเข่ากันบ่เมื่อกี้นี่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะใครคนใดเหยียบ
คนใส่เสื้อสีแดง
บ่คนเสื้อแดงบ่เหยียบอ๋อมือสังหารบ่เจ้า <laughs> เออหัวเข่าเกือบบ่ได้กินเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอ้ามื้อนี้ก็ระเบาแวะเวียนเข้ามาหาครอบครัวเอ้ยเวียงเพิ่นบ่ได้มีหยังมาฝากซ้ำ
โดย
มีแต่ขนมเลยล่ะเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในสิซื้อของกินมาฝาก
โดยขอบใจเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้
อื
อ
มโดยเอ่อน้องๆจักปีเด้อเจ้า
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีเขาห้ามเขาเฮียนอยู่บ่นี่
โดย เข้าอยู่แต่ว่าสิออกแล้ว
อ้าวเป็นอีหยัง
บ่มีเงินเรียนต่อ
โอ้บ่มีเงินเฮียนต่อ
โดย
โอ้สร้างว่าแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ่อปีหน้านี่สิแม่นบ่บ่ได้ไปนี่เนาะ
โดย
อ้าวสร้างว่าแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ยมันได้สิได้เป็นแพทย์เป็นหมอจักเทื่อซะเนาะ
คงบ่ได้เป็นดอก
อืมคือไปท้อไปถอยก่อนเด้บ่อีหล่ะคือบ่อดบ่ออมไปร่ำไปเรียนก่อน
บ่มีเงินอะ ใบประกาศก็ยังบ่ได้เอา
อืม ใบประกาศก็ยังบ่ได้เอาอยู่
โดย
ตายสร้างว่าเนาะพี่น้องเอ้ยอยากเรียนอยู่บ่อยากเรียนอยู่บ่เจ้า
โดยอยากเรียนอยู่แต่บ่มีเงิน
อืม
เออ
โดยสมมุติว่าเจ้ามีทุนมีหยังเรียนต่อนี่เจ้าอยากเป็นหยังเจ้า
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
โดย
โอ้ยเนาะถามแต่ละคนกับพี่น้องเอ้ยมีความผันกันเบิดเนาะอยากเป็นแพทย์เป็นหมออยากเป็นครูเป็นอาจารย์แต่ว่าเนาะปัจจัยแรกเนาะมันบ่มีเงินเนาะ
โดย
อ่าแม่นอยู่เฮาก็บ่ได้ต้องบ่ได้ใช้เงินมากมายดอกเรียนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันต้องซื้อน้ำเมือกน้ำมันเนาะ
โดย
มียานพาหนะไปทำไปเรียน
โดย
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เป็นส่งเป็นเสื้อนี่แหละเนาะ
โดย
อืมในอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าลำบากเนาะเออ <laughs> เฮือนเช่าอยู่ไสซะนี่
ฮะ
เฮือนเจ้าอยู่ไส
อยู่บ้าน
อยู่ในพุ่นบ่
โดย เรือนก็บ่แม่นเรือนน้อง
อืม
เรือนปู่ย่า
อ๋ออยู่น้ำปูน้ำยา
อาศัยนำเพิ่นโดย
โอ้พ่อแม่เจ้าอยู่กันเบิดบ่
โดย
โอ้เพิ่นบ่มามื้อนี้เนาะ
บ่ พ่อก็บ่สบาย
เออบ่ยังบ่ทันเห็นพ่อเจ้าจักเทื่อเนาะ
โดย
<laughs> เออสักมื้อมาอาจสิพ้อเนาะอื
โดย
มโดยโดยโดยเอ่อมีแต่ว่านึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็สิพากันเมื่อบ่
โดย
โอ้พากันปิดไว้นี่อยู่นี่เนาะ
โดย
ป้าพากันปลุกกระต๊อบน้อยนอนซนเซาอยู่พุ่นบ่บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้า
โดย
ป้ามาเบิ่งอยู่อีหล่ะพาพาละบ่าวเบิ่งแน่เนาะ <laughs> เออเออหมอแหกแต่กระโพแล้วก็อยู่พี่เบิดเนาะอ่าอันนี้นกเขาเขียวได้เพิ่นเอิ้นเนาะอืมมาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
พระอาจารย์ชวนกินนะ
<laughs> มื้อหน้าก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
เอ้อมื้อหน้ามาตำให้เราบ่าวกินแน่เนาะ
โดย
ป่ะพี่น้องอยากลองสีมือน้องนงมึงเด้เนาะเออเป็นหยังน้องหล่ะคือชื่อนงแม่ตั้งให้บ่
โดย
อืมพ่อแม่ตั้งให้แต่เกิดเนาะ
โดย
โอ้ว่าจันได้ยินว่าน้องน้องนงคิดว่าผู้ชายเนาะเอาชื่อเข้าโรงเรียนเลยบ่นี่
โดย
เออนามสกุลเนี่ยใดก็น้อง
ทะวง
นุงทอง
นงทะวง
แม่นบ่ นุงทอง
นงทะวง
นุงทวงโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอ่อคิดอันถ้าบ่จันบ่เห็นหน้านี่คิดว่าท้าวนุงทวงพู้นแหละ
โดย
<laughs> เนาะเออเป็นผู้หญิงอืมโดยโดยอันผู้นั้นก็เป็นเอื้อยของเจ้าแท้ๆเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยพากันอยู่น้ำกันเด้อสวัสดีเด้อเนาะแปรแปลงเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ขวนหิวหมูเจ้าบ่นี่
โดย
อ่าอันนี้บ่พันไม้พันตอก
โดย
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้โอ้บัตรสิเมื่อก็เก็บไว้ดีๆเด้อน้องดาเด้อ
โดย
เนาะเดี๋ยวคนมาลักเอาได้ <laughs> เออโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยอืมลูกสองคนผู้นี้อ่าเอาอยู่กันมาจักปีแล้วอันอันน้อง
แปดปี
แปดปีที่อยู่นำกันเนาะ
โดย
อ้ายสร้างว่าแต่พี่น้องเอ้ยขะลองเจ้าขอโทษเด้อเพิ่นแต่งนี่เท่าใด
บ่ได้เสียหยัง
บ่ได้เสียหยังเลย
โดย
เอ้าสร้างว่าแท้มาอยู่นำกันซื่อๆนี่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมีบ่ไปซี่กันเนาะเออ <laughs> เอ่ออยู่กันด้วยความมักความฮักเนาะ
โดย
เออ <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นบ่ได้สิเมื่อค่ำจักหน่อยเพิ่นบ่
โดย
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็พากันย่างเมื่อเนาะ
โดย
บ่ได้มีรถเมื่อบ่ขี่เมื่อบ่ซะ
บ่มี
บ่มีย่างเอา
อ่าย่างลุยขี้ตมเมื่อพุ่นเลยเนาะ
โดย
เนาะเปื้อนอยู่ดีบ้านเจ้าเนาะ
โดย
โดย
อ้าวพี่น้องบ้านบ่จันว่าคิดว่ามันเปื้อนแล้วมาพ่อบ้านเจ้านี่คิดว่าบ้านบ่จันนี่สบายเลยเนาะ <laughs> เออบอกล่ะเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ยพากันอยู่นำแม่เด้อเสยเด้ออยู่นำเอ่อสาวบัดนี้เนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยโดย
นี่เอาจุกตัว
<laughs>
ฮะ
ให้แล้ว
เออ <laughs> อ่ะแต่เนาะบ่าวจันเมื่อก่อนยามมันค่ำมันมืดพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อหน้าสิมาดินนำใหม่เด้อ
โดย
สู้ๆเนาะเลี้ยงลูกก็ได้พี่น้องเอ้ยอืมแซ่บบ่อีนางแซ่บบ่
แซ่บ
เอ้มาขอบใจละบ่าวก่อนตัวเนาะกินนมละบ่าวเด้อพี่น้องแม่นบ่แม่นบ่ <laughs> ขอบใจเยอะมาขอบใจเด้อซะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้
อืมซื้อที่ใดก็เจ้าฮะ
อ คือนางบอง
นางบองโอ้ยซื้อกระบองพี่น้องแก้มคือบ่เห็นบองเด้เนาะ <laughs> มีแต่แขวและบองเนาะโอ้ยเด้อนั่นลูกลูกหล่าเนาะ
โดย
โอ้น้องไอ้น้องกันติดๆกันเลยเป็นบ่
โดย
เออเหยียบหัวทำหัวกันออกมาเนาะ
โดย
เออมีผู้หญิงบ่เลยบ่คุณเจ้า
มีผู้ชายผู้หนึ่งบ่ได้มา
ผู้ชายผู้หนึ่งบ่ได้มาซ้ำ
โดย
อืมไผเป็นลูกกกบัดนี้
น้องนี่แหละ
เจ้าเจ้านี่บ่ลูกกก
โดย
โอ้โดยโดยโดยอ่ะซะเนาะสอบถามพ่อคร่าวๆพี่น้องไงบ่จันกับบ่ฮู้กกปลายสาเหตุเนาะแต่น้องนงเพิ่นมาแต่ไสพี่น้องไงอาจสิได้เบิ่งได้ชมนำซ่องของบ่าวต้าเนาะบ่าวจิตบ่าวแสนพี่น้องไงเนาะเอ้บ่จันมาถ่ายตอนน้องเพิ่นมีที่มีทางแล้วเนาะ
โดย
อืมเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
โดย
เออสู้ๆพี่น้องเลี้ยงลูกก็ให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไว้เด้อบ่หำเด้อ
โดย
เนาะเอ้ย <laughs> มื้อหน้าก่อนสิซื้อขนมมาฝากเด้อบ่ให้เนาะมุดคบหัวตูดหัวนั่นก็บ่ให้เอออยู่ในป่าในดอนพี่น้องเอ้ยเนาะไปเสมอก่อนบัดนี้
โดย โดย
หาลูกอาบน้ำอาบในเด้อสบายดีเนาะ
โดยสบายด
โดยสบายดี
ี
อืมสบายดี
เมื่อเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยเนาะถ้าพังโทรศัพท์เด้อมีบ่โทรศัพท์
โดยไอ้เซมซื้อมาให้แล้ว
โอ้ถ้าพังอันว่าเสียงโทรศัพท์ว่าจันโทรมาหาเด้อรถบ่จันค่าเดียวพากันออกไปยู่ซอยได้บ่ <laughs> เนาะ <laughs> เออโดยโดยเอามือปะก่อนบ๊ายบาย
โดยบ๊ายบาย
เอ อพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคอันนี้ป้า ไม้สิงไผเพิ่นเอามาหยังเกาะอันนี้
อย่าเฮ็ดละเอาอย่าเฮ็ดอันนั้น
นั่นหาหัวนี่บ่
โดย
โอ้คักๆๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่า อยู่เสาไฟพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเสาไฟอยู่กลาง <laughs> เออทางเข้าบ้านบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นทางใหญ่เนาะโอ้ เออนี่ ไปซะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดินดอนตอนหญ้าของน้องเพิ่นก็ยังบ่เข้าที่เข้าทาง เนาะ อ่ามาถามเอื้อยของน้องนงเพิ่นเพราะว่าเป็นแม่ฮ้างว่าซั่นอ้าว คือมาหลายแท้เด้พี่น้องเอ้ยแม่ฮ้างแม่หม้ายบ้านเมืองเฮาเนาะ <laughs> ถ่ายทำลงไปนี่ก็มีหลายคนอยู่ทักเข้ามาอ่าว่าโอ้ประเทศลาวเฮาว่าซั่น อ่ามีแต่พากันปะกันฮ้างกันว่าซั่นเนาะ อ่ะบ่ว่าอยู่ประเทศหยังก็มีกันเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่าที่ทางในและก็ต่างประเทศเนาะอ่าทุก อ่าชนชั้นทุกวรรณะ อ่า บ่ว่าจนบ่ว่ามีพี่น้องเอ้ยก็ต้องมี พอห้างนางไม้กันเบิดเนาะอ่ามันก็ต้องมีเหตุมีผลน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าก่อนสิปะสิฮ้างกันเนาะอยู่ๆสิปะสิฮ้างกันโลดก็บ่แม่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ย่อยหอยบ่ไตเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องอิหยังแล้วลืมชื่อเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง <laughs> อายุยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะลูกสองคนแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเราว่าอยู่นำกันก็บ่ได้ตรงบ่ได้แต่งกันดอกว่าซั่นอยู่ด้วยความฮักความมักว่าซั่นเนาะ อ้าย อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถ่ายทำสองครอบครัวนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งชมเนาะ อ่าแบบ อ่าบรรยากาศแบบครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนแน่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่จันก็คือสิไปต่อทางพุ่นบ่ได้แล้ว สิขอหวนคืนกลับบ้านก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะงมเท้าพากันจักสิฮอดบ่ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้สองเคยเฮานี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิได้ยู่ดึงกันอยู่ไสละ <laughs> เอาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจัน กับบ่าวบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> นั่งอยู่รถอยู่ทางนั้นเนาะโอ้ยสบายดีเนาะ เป็นนี่ไดแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
เอาหยังมาฝากเพิ่นมื้อนี้
เป็นเมล็ด
พันธุ์พืช
พันธุ์พืชหมักถั่วหมักแตง
โอ้ เอ่อมีจุดประสงค์แบบเอ่อเงื่อนงำได้เจ้านี่เนาะเอ่อเจ้านี่สิเอามาให้เพิ่นปลูกแล้วสิขอลำเลากินนี่แต่เบิ่ง
มาบ่ได้ แม่นบ่ได้มาบ่ได้ขอเพิ่นกินแล้ว
โอ้คักๆๆๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> พอเห็นดินเพิ่นงามอาจารย์เอ้ย
งามเด้เนาะ
เนาะเป็นแบบคือปลูกผักมันคือสิ
อืม อ่าปลูกผักเนาะ
ได้กินกว่า แล้วก็ให้เพิ่นแบบว่า
พอได้
ประหยัดงบไปนำบ่ต้องซื้อนะกับตลาดตะลีมันก็ไกล
อืม แม่นเพื่อสิออกไปซื้อถนนหนทางมันก็ยากเนาะ
โดย แม่น
รถเราก็ตายแล้วว่าซั่น บ่จันตุกลุ่มติดเมื่อกี้นี่
ตายอะ
สิแม่นเพิ่นง่วงนอนพี่น้องเอ้ยปลุกใส่ก็บ่ตื่น
โดย
อ่า
เดี๋ยวมันขาดเนาะ
<laughs> เออ
พี่น้องเอ้ย
โอเคไปเสเดินทางกลับบ้านก่อนค่ำเลยเนาะครับเพื่อสีฮอดป้าไก่เติบได้พี่น้องไอ้คนละเมืองกันเลยมื้อนี้
ไปจะไปโอ้มันค่ำแล้วตอนนี้ก็หกโมงเจ็ดโมงแล้ว
เนาะผ่าน
เบิ่งทางเด้เนาะ
<laughs> มาอาจสะพร
เบิ่งว่าทางออกตอนไหนพระเจ้านะ
เมืองอุทุมพร
โดย
กับอาจสะพรพี่น้องเอ้ยโอ้ไกลไกลไกลเนาะ ไปไปก่อนพี่น้องเอ้ยพ้อกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขาฮับเขาส้มก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว สบายดีเนาะ จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> อยู่บ้านน้องเดือนเพิ่นน้องนงเนาะ